สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเด็กชายแคนนาบิสหรือว่าแคนนาบิสบอยกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมมาที่หน้าเกมสาวถ้ำอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมแต่วันนี้เราไม่ได้มางบหนาขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังเป็นงบทุนเยอะกันอีกเช่นเคย มาที่งบ 15K ผมขอหมุน auto ก่อนเลย30 ที แต่วันนี้ผมจะเล่น bet 400 นะครับยังไม่ซื้อ free game นะเพื่อนๆ free game แม่งต้อง200อ่ะฮะเดี๋ยวผมเล่น bet 400 ตอนแรกไปก่อน แล้วกัน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับผม อีเบส400จ่าย100ออกลูกน่าเกลียดนิดหน่อยเย็ดแหม่ม เฮ้ยโอ้โห ไหลไป 1,000 เลยว่ะโคตรเอา โคตรเอา ไปได้ต่อ นั่นแหละครับผม400ยังไม่ขาดทุนเว้ย820เอาเรื่องสวยแถบถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ได้อยู่อู้ไหลโคตรดีเลยวันนี้สาวถ้ำ เชฟ 4,000 ครึ่งหมื่นมาแล้วครับผมคุณผู้ชม อย่างนี้แตกหมื่นได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะ โอ้ กูละท่อ ปัก13 ลูก หยุดที่3 ลูกนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะดูผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะตามไปเล่นตามที่ทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ลบไป 2,000 แล้วว่ะ ไปไวมาไวอย่าโด สวยสวยเอาเรื่องอยู่ดอกนี้ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ จ่าย 80 ซะงั้นเลยโหเต็มตอนนี้ลด bet มา 200 แล้วนะจาก 400 ผมจะดูอาการมันก่อนสักหน่อยเมื่อกี้นี้ bet เยอะไฟแม่งยุบโคตรไวยุบทีเดียว 3,000 อย่างงี้ ยุบไวไป มาอีกเป้าโอ้โห สาวถ้ำวันนี้กูจะมาเอากำไรนั่นเนี่ย โอ้โห เชี่ยเกือบดีเกือบดีเกือบดี เดี๋ยวเราใหญ่ๆหน่อยดีครับเจ้านาย480โอ้ ไหล 1,000 มาแล้วว่าไงจะ อยู่ที่ 1,000 นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ ที่แรกนึกว่ามันจะไปมากกว่านี้แล้วโอ้โหถ้าเกิดไหลไปอีกนะแต่ไม่ก็ 1,000 เป๊ะๆก็ยังถือว่าดีตอนนี้จาก 15K เหลือ 80 แล้วผมต้องลดเบสสักหน่อยเหลือ 100 ก่อน ไม่งั้นเราจะไม่ได้อยู่กันยาวๆนะมันจะหมดไวเกินไป ขออีกหน่อยไปรุ่น ไม่ได้ว่ะโอ้โหได้แต่เกือบ เดี๋ยวหมุนออโต้สัก 50 ทีก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมลด bet มาเหลือ 50 แล้วผมต้องไล่ bet เอานะเดี๋ยวรอทุนนั้นหนาก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาซื้อ free spin โชว์นะครับตามที่เรียกร้องกันเข้ามานะ หน้าแดงต่อ หยุดแค่นี้นะครับ1ดู bet 50จ่ายมา600โคตรเอาเรื่องอ่ะ โอ้โห scatter มา2ตัวพอเล่นตามใจแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละคู่ลงยากจัดเลย ถ้าให้แนะนำผมแนะนำให้เล่นตามเวลา time to spin นะครับคุณผู้ชมเราจะมีอัปเดตอยู่ในกลุ่มนะฮะ ช่วงเวลาการแตกว่ามันช่วงไหนแตกดีก็จะมีมาอัปเดตกันอยู่ในกลุ่มกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมลองดื้อมาเล่นสาวถ้ำสักหน่อย พอดีว่ามีงบอยู่ 15K อะครับ ได้มา 500เยโดโคตรเอาเรื่อง bet 50วันนี้ผมจะลุ้นเอานะ free game มันผมจะยังไม่ซื้อ free game นะครับคุณผู้ชมหรือไม่แน่ถ้าเกิดได้จากสาวถ้ำไปเยอะๆเหมือนกันผมก็จะไปซื้อ free game แต่ว่าเป็นเกมอื่นนะครับคุณผู้ชมเพราะวันนี้สาวถ้ำดูท่าจะไม่แจกนะครับ15 ทีสุดท้าย ขอดอกใหญ่ๆโชว์หน่อย จะได้ไหม ปั๊บ โอ้โห หยุดง่ายไป ใจร้าย ตอนนี้ผมขอ 10K คืนก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิด กลับมาทุนเท่าเดิมแล้วผมคงจะต้องเปลี่ยนเกมนะครับไม่น่าดื้อเลยโอ้โห สาวถ้ำเล่นงานเข้าให้ บับเขียว ผักกาดเขียวแต่ว่าเป็นผักกาดเขียวสมัย โบราณนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เบส50กันไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นเป็น200ก่อนจากกันไป เน่งๆหน่อยสวยแผบครับผมโอ้โห 2430นะครับถ้าเกิดเราปรับเบสถูกทางมันก็จะไปเบสสวยๆอย่างเงี้ยแหละครับอีก2 อีกหน่อยหน่อยหน่อย โอ้โหเชี่ยนึกว่าจะลงหน้าทองแล้วแม่งที่แท้เป็น scatter อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ว่าไงว่าไง ว่าไงโอ้โหประกาศเขียวเต็มหน้าไปดิครับผมตอนนี้เหลืออีก500ไปอีก500ได้หรือเปล่าอีกทีดิ30 30 30ไหลไหม ไม่ไหล โอ้โห ลงว่ะ เชี่ยกูขอ ตอนนี้เราต้องขอให้มันมากกว่าเดิมแล้วนะครับ40ไหลหรือเปล่า ไหลให้หน่อย คูณ2นะคูณ3สวยประกาศเขียว ไหลอีกทีมีวายนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อยู่ที่620ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เดี๋ยวคงจะได้คืนในไม่ช้า ขออีกที คูณ2 2700สวยแบบครับผมโอ้โหกลับมาแล้วครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย